สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็วันนี้วันนี้ เช้านี้มัน เป็นวันที่หนึ่งเดือนสามเนาะเดือนใหม่แล้วหนึ่งเดือนสามปีหกหกซึ่งเป็นวันพุธ ก็มาถึงรอบหวยไทยของเราเนาะใครที่รอ สรุปหวยไทยแบบเน้นๆอ่ามาดูแล้วก็มีเลขตาราง เลขตารางมาฝากก็มาดูในคลิปนี้นะครับผมสำหรับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเลื่อนลงมา เดี๋ยวมาดูเลขในตารางกันก่อนนะเลขในตารางงวดนี้ วันประจำวันพุธ หวยไทยเดี๋ยวผมจับเลขในตาราง ให้ก่อน อ่ะ เลขในตารางก็เป็นสูตรบนล่างเนาะถ้าใครชอบเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะแถมชุด บนนี่เข้าทั้งหมดเลย <coughs> เด่นที่สุด เลขในตารางผมจับให้เลยนะ ชุดสองตัวเนี่ยเอาเนี่ยมีหก มีเจ็ดนี่คือเลขในตารางถ้าใครชอบเนาะ หกเจ็ด แล้วก็มี สาม ก็มี ศูนย์แล้วก็มีหนึ่ง ก็มี สี่ อ่ะ สามหกหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็มี อีกตัวหนึ่งผมให้ไปที่เลข ระหว่าง ห้ากับแปดขอเลือกเลขห้าก็แล้วกัน อ่ะ อันนี้คือชุด เลขในตารางเนาะอ่ะสามหกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์สี่ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองจับดูเอาเองนะสามหกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์สี่ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นตัวเน้นของเราดีกว่า สำหรับชุดบน ชุดบนนะชุดบนผมเอาสูตรนี้มาให้ดูเผื่อใครจะชอบเนาะ ก็มันเป็นสูตร มาครบสามตัวบนนะสามตัวบนงวดที่ผ่านมา เข้า ครบเลยหนึ่งสี่เจ็ดก่อนหน้านั้นก็ สี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งเก้าก็ครบนะสำหรับงวดนี้ งวดนี้สูตรได้ตัวไหน อันนี้คือบนนะผมเน้นบนไปก่อนนะ อันนี้คือสูตรครบสามตัวบนจะได้เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า เจ็ดศูนย์สามหกเก้า เลขหกตัว มาครบสามตัวบนนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งหกเลยนะ <laughs> มาครบสามตัวบนนะลองพิจารณาว่าชอบตัวไหนไหม สู <coughs> ตรนี้เดินดี เดินดีติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะงวดก่อนก็มีเข้ามีหลุดบ้างแต่ว่าสามงวดหลัง คือเข้าหมดเลย มีเจ็ดมีศูนย์มีสามมีหกมีเก้าคือครบบนนะ ผมเน้นว่าครบบน ครบบน แล้วดันไปตรงกับอะไรบ้างเจ็ดศูนย์สามหกเก้ามันมา อ่ามาดูตัวเด่นผมให้อะไรไปนะ ให้หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดอยู่ที่ มันเป็นเด่นสองตัวผมเน้นไปที่หลักหน่วยนะหกกับเจ็ดงวดนี้สิบหน่วย สิบหน่วยเน้นหน่วยก็คือหกกับเจ็ดนะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วแบบเน้นย้ำเลยบอกย้ำๆด้วย <laughs> หกกับเจ็ด ตัวที่มาจับ สิบหน่วยที่จะมาประกบกับหกกับเจ็ดก็คือแทนค่า x ตรงนี้แทนค่า x ตรงนี้จากสูตร จากสูตรมันทำได้อยู่ที่เลขศูนย์กับหนึ่งอ่าเลขศูนย์กับหนึ่ง เลขศูนย์กับหนึ่งผมก็จับมาใส่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดซึ่งตัวเลขตัวเดิมก็คือหนึ่งเจ็ด แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นอั้นไปแล้วก็คือหนึ่งหก แต่นอกนั้นน่าจะยังนะสองสามตัวนี้ หลักร้อยผมจับสามกับสี่มาใส่เพราะเออมันมีสูตรที่มีสามกับสี่เข้ามาด้วยนะงวดนี้คิดว่าหน้าสามกับสี่น่าจะเดินมาที่หลักร้อย แล้วก็ นี่ไงสามตัวบนที่ผมลงให้อ่ะมันมีสามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดน้าว นี่ก็จะมาใส่ในเลขตาราง แต่สี่หนึ่งหกก็คือตรงกับเลขดังไปแล้วสี่หนึ่งเจ็ดคือเลขตัวเดิม ซึ่งดูจากสูตรแล้วนะดูจากสูตรสูตรครบสามตัวบนน่ะมันมี มันมีตัวไหนอะที่มันชนน่ะ อ่ะนี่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 เลื่อนลงมานิดนึงเนาะนะเลื่อนขอเลื่อนลงมานิดนึง พอเห็นมองเห็นเออเดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นก็ได้เจ็ดศูนย์สามหกเก้า มันมีเลข อ่าชนกับที่ผมจับให้นี่ น่าจะลุ้นก็คือ เนี่ย เจ็ดศูนย์สามสี่ สี่ตัวนี้ เจ็ดศูนย์สามหกอืมเจ็ดศูนย์สามหกเพราะฉะนั้นถ้ามาดูจากตัวที่ผมจับให้นี่นะ ก็จะสรุปตัวเด่นให้ชุด สามตัวไปเลยอ่าชุดสามตัวนะผมว่าถ้าถ้าสูตรนี้ยังเดินต่อนะ ถ้าสูตร ครบบนครบสามตัวบน เอ่อยังเดิน ยังเดินดีนะ ผมให้ ให้ผมก็เน้นอ่ะเน้นให้อ่ะ เน้นให้อยู่สองชุดก็คือชุดนี้นะ แป๊บขอเลื่อนออกนี่ ผมจะเน้นให้อยู่สองชุดอ่ะ สามศูนย์หกกับสามศูนย์เจ็ดนะเน้นเน้นย้ำสองชุดนี้ สามศูนย์หกสามศูนย์เจ็ด นอกนั้นเป็นตัวรองลงไปเนาะก็จะมีสามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ดซึ่งสูตรครบบนมันไม่มีเลขหนึ่ง มันมีแค่เลขศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดตัวรองลงมานะเพราะว่า เอ่อถ้า ถ้าครบบนเรา ครบบนมันไม่มีสี่เนาะเออมันมีแค่เลขสามอ่ะแต่ก็ก็เลยเน้นให้ อืม เน้นให้สองชุดนี้ <laughs> นอกนั้นเป็นตัวรองนะผมเน้นให้แค่สองชุดนี้นะ สองชุดนี้เน้นนะ เน้นย้ำวงกลมให้เลยนะครับผมว่า อ่ะ เน้นสองชุดนี้ <coughs> ถ้าเน้นชุดเดียวจริงๆ <coughs> เน้นชุดเดียวจริงๆมัน พูดยากระหว่างหกกับเจ็ดอะ ระหว่างหกกับเจ็ดนี่เปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันมากเลยมาเท่าๆกันอะหกกับเจ็ดอะแต่เจ็ดจะเหลื่อมนิดนึงนะ เจ็ดจะเหลื่อมนิดนึงอะ สามศูนย์เจ็ดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามศูนย์เจ็ดน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามศูนย์หก น่าจะอยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ้าวให้เปอร์เซ็นต์ขนาดนี้เลยโอ้โห สามศูนย์หก เจ็ดสิบสามศูนย์เจ็ดเทใจไปที่เลขเจ็ดมากกว่านิดนิดเอ็นเอ็นเอียงเลขเจ็ดหลักหน่วยนิดนึงก็ไปอยู่ที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ สามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สองชุดที่เน้นนอกนั้นก็เป็นตัวรองลงมานี่นี่ เลขดังซึ่งมันหาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ราคาลดลงมาก็จะเป็นสี่หนึ่งหกซึ่งถ้าใครไม่เล่นไม่จิ้มก็แล้วแต่ก็อาจจะไปจิ้ม จิ้มออมสินแทนนะเพราะว่างวดก่อนเลขดังก็ออกของออมสินเนาะ ก็อาจจะไปจิ้มที่ ตอนแรกผมก็มองชอบอยู่นะหนึ่งหกแต่ว่าพอ ตรงกับเลขดังแล้วปุ๊บมันก็เอ็นเอียงแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ลองลองไปจิ้มเอ่อ จิ้มออมสินดูสามตัวนี้เออตัวนี้อ่าสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ดเป็นเลขที่ออกแล้วมันก็ไม่น่าจะมาออกตรงๆอีกเนาะ มันมีแค่หนึ่งศูนย์หกรอบนั้นที่ออกมาแล้วก็ออกตัวเดิมอีก อ่ะก็ก็เบานิดนึงก็อ่ะใครจะจิ้มไว้ก็แล้วแต่นะแต่ แต่เบาๆให้เบาๆไว้อ่ะนอกนั้นตัวรองหมดเลยนะชุดสามตัวชุดสองตัวที่เห็นจริงๆก็นี่ก็มีอยู่แค่นี้ หนึ่งหกก็คืออั้นไปเรียบร้อยโรงเรียนไทยหนึ่งเจ็ดคือเลขตัวเดิม เลขตัวเดิมถ้าคิดว่าไม่มาก็คือให้เบาไว้แต่ถ้าจะหนักของก็ มันก็จะมีแค่สองชุดที่ตอนนี้เราพอจะหนักได้เนาะหนึ่งหกก็คือเลขอั้น เลขอั้นเลขดังแล้วก็ ก็ลองจิ้มไว้ก็แล้วกัน <laughs> เน้นศูนย์เจ็ดรองศูนย์หกครับเพราะว่าผมชอบ ผมดูแล้วเลขเจ็ดจะเหลื่อมๆนิดนึงอ่ะเลขหกมันจะ เลขหกรองลงมาอีกอ่ะ ก็จะให้ศูนย์เจ็ดเด่นสุดแล้วก็มาศูนย์หก เน้นชุดเดียวสามศูนย์เจ็ดรองสามศูนย์หก หกกับเจ็ดแย่งกันมา หกกับเจ็ดแย่งกันมา อันนี้ชุดบน แคปไว้แล้วนะ เอ่อ อันนี้ถ้าใครสนใจ ครบบนนะครบบนก็มีแค่นี้ซึ่งมันจะชนก็คือสามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ดนี่แหละที่ผมบอกมาที่ผมเลยเน้นให้อ่ะ อ่าสำหรับเลขล่างนะเลขล่างอีกตัวเลขล่างถ้าใครจะจิ้มก็นำศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดไปเล่นได้ อ่าสี่ชุดนี้ไปเล่นเนี่ยเออก็นำสี่ชุดนี้ไปเล่น นี่นี่เน้นสองชุดนี้แต่ แต่ถ้าดูตามแต่ถ้าใครชอบไม่ชอบสองชุดนี้ ล่างอย่างเดียวนะผมเน้นสามนะ นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ล่าง ล่างผมเน้นให้คือสามหน่วย ล่างเน้นสาม สามอยู่ที่หลักหน่วย <laughs> x สาม x สามนะล่างนะ ก็ขอเน้นย้ำให้เข้าก็ลันก็แล้วกันว่าที่ผ่านมาให้ศูนย์แปดแปดศูนย์ไปทั้งบนก็คือลงมาล่างนะ เสียดายเนาะก็ ใครพอมีทุนก็เล่นบนล่างได้เนาะไอ้สี่ชุดที่ผมให้อะตัวเลขมันไม่เยอะ ล่างผมเน้นสามนะ ที่จะมากับสามมันก็จะมีแค่ ขอเปลี่ยนปากกานิดนึง ห้าสาม หกสาม อ่ะผมชอบอยู่สามชุดนี้ ล่างนะ ให้เน้นสามก็คือห้าสามห้าสามคิดว่าน่าจะอันไปแล้ว ลองลงมาหกสามก็ลองพิจารณาดูหกสามกับศูนย์สามนะ เออ ถ้าใครจะรูดผมแนะนำให้สามล่าง ห้าสามหกสามศูนย์สาม ประมาณนี้ อ่าสำหรับตัวเน้นตัวเด่นก็ ฟันไปให้แล้วนะครับผม ขอให้ปังขอให้เฮงกับการ เสี่ยงโชคครั้งนี้ก็แล้วกันเนาะ ขอบารมีพ่อปู่ศรีสุโธ เอ่อดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกคน มีโชคมีชัยไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ สวัสดีครับผม